พอสุดต่อมาในเรื่องของเหตุให้สําเร็จนะความปรารถนาปรารถนาอยากจะเป็นพัสดุรบันก็ได้อยากจะเป็นพัสกทา,าคามีอยากจะเป็นพระอนาคามีอยากจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้แต่ต้องมีเหตุมีเหตุเรานี่ให้อยู่ในตัวเองเรื่วงขอเหตุให้สําเร็จความปรารถนานะซึ่งมันมีอยู่หายอย่างนะมีอยู่หายอย่างด้วยกันในยมทัม้งหลาย เราสั่งอีกนิดเองได้นะผู้เจ้าบอกว่าพิกคุาทั้งหลายเขาจะแสดงเหตุสาําเร็จความปรารถนาแก่เจ้าทั้ทงหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังเหตุสาําเร็จความปรารถนานั้นจงใส่ใจให้ดีเขาจะกล่าวในบดนีาา้ฟังแกแลรวบอกนี่มันเหตุเหุ้สำเร็จความปรารถนาได้นี่บแมนของขี้ๆได้ผู้เจ้าบอกวว่าพิกคุาทั้งหลาย พิคุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุสตตะจาคะปัญญาเขามีความปรารถนาแนวนี้ว่าโอ้หนอเมื่อเขาตายไปจงเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาลเถิดดังนี้ก็มีเขาจึงตั้งจิตนั่นอธิษฐานจิตนั่นเจริญจิตนั่นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั่น การเขาเจริญแล้วเสนนี่ให้หลายแล้วเสนนี่ย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะต่อไปในภพต่อไปสําเร็จได้อยากจะเป็นสหายของกษ,ษ,ษัตริย์จะคือเป็นอะไรีโร่เทั้ไหรนี่หมักนี่ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสําเร็จขอ,ษษษษของความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลต่อภายภ้างหน้าแล่ไ้ไม่ได้ในปัจจุบันเห็นให้สําเร็จคมปาถนาให้ภายภ้างหน้า พิโกทั้งหลายประการอื่นยังมีพิโกเป็นผู้ประกอบด้วยรัพทาเศีลสุตะจาคะปัญแาเขามีความป่ารถนาแนนี้นี่ว่าโอ้หนอเฮาเมื่อตายไปจงเข้าถึงความเป็นสหายของพระมหาสารเทินดังนี้ก็มีเขาจึงตั้งจิตนั่นจเจริญจิตนั่นอธิษฐานจิตนั่นความป่ารถนานและวิหารธรรมเลาวน้นอ่านเขาจเจริญแล้วเสนีเฮ็นแหร่แล้วเสนีย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะภพต่อไป หรยกว่าในภาวะนั้นๆทีิโคทั้งหลายนี่แหละคือมักนี่คือปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความสําเร็จในการเป็นสหายแห่งพรมมหาศาลท<ม>ิ่โคทั้งหลายประการด้วยวนีมีอีกพิกโคเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาเสนสุตตะจากขะปัญญาเขามีความปราถนาเนี้ยนี่ว่าโอ้หนอเอาเมื่อตายไปจงเข้าถึงความเปิดสหายแห่งกะหบริมหาสารเถิดดังนี้กวามี เขาจึงตั้งจิตนั่นอธิษฐานจิตนั่นเจริญจิตนั่นความปราถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเขาเจริญแล้วเสนีเฮ็ดไฮไลแล้วเสนีย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะนั้นที่กลทั้งหลายนี่แหละคือมมักนี่คือปฏิปัาเป็นไปเพื่อความสําเร็จในความเป็นสหายแห้งคะบดีมหาสารเรานั่นนี่คือเขาบานมาในเวของความเป็นมุ์สําเรจได้ แต่ถ้าบุคคลในปาจนนายาจะได้มาซึ่งความเป็นพระโสดาบาันสก้าทาคานาคมพระสูตรนี่ก็เลี้ยงขึ้นมาต่างลงตับแต่ให้มันต้องครบนะศรัทธาศีลสุตตะจาคะและก็ปัญญาศรัทธาในที่นี้พระเจ้าเป็นการเน่นมาใส่ภาษาสาเมาเสื่อมันพระปัญญาการตัดสูงข,ของพระเจ้า,า่แม้เพราะเหตุใดก็ตามพระเจ้าเนะี่ยเป็นพระอาหารหันต์ ตัดสมหูซอบได้โดยพงวนินเป็นมาฮูเนี่ยก็เน,นี่ยอรเ่ยัดกันเนี่ยคือปฏิจจสมบัติามาเห็นต่าความไม่จริงตัดสมหูชอบได้ตนเองเพิ่นถึงความด้วยวิชาราวเจรณา,าเป็นผู้ดำเนินแล้วด้วยดีหูแจ้งโลกเป็นผู้ฝึกคนทุกควมฝึกปุญิภาณยิ่งกว่าเชื่อเ่าเป็นเป็นาศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้หูผูตุ่นผู้เบิกบานแล้วจเจริญจาแนธทำออกสังส่งสอนเขามีความเชื่อม,มั่นในพระเจ้าในปัญญาของคนแบบนี้นั่นเลยเอืนว่ารัททาซัตทาสัมปทา พอตมันก็คือศีลสมบูรณ์ด้วยศีลช่งเป็นศีลที่บ่คา,าดวัตรุบดางบ่หมองเศร้าเป็นศีลที่บ่ถือทิฏฐิรูปคำเป็นอิสระจากตัณหาหักษาศีลแต่บ่ได้ไปอำน,นาจตามอำนาจของตัณหาบ่าได้ทิฏฐิรูปคำเอาไปคมคนอืน่นว่าสำคัญตนว่าเขาดีกว่าเขาประเสริฐกว่าเขาเลิศก,กว่าเขาหมองซึ่งเป็นศีลที่พระอะไรเงี้ยทั้งหลายเป็นพอใจสตาออยังคือการสร้างสมสุตาการได้มีได้ฟังให้มาก การท่องให้ไว้ติดปากขึ้นใจแล้วเอาไปพิจารณาให้เห็นตามความจริงด้วยพิถีนั่นแหละเอิ้นว่าสุดตาเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติจาระก็คือการบริจาคการสละเจนตอนนี้ก็อาจจะเนี่ยเป็นผู้ยู่งคองเงี้็นะรู้ควรแก้การคอยยินดีในการให้และการแบ่งปันเป็นต้นแสขึ้นมาตามลำดับแล้วก็ปัญญาหูเห็นตามความจริง เห็นยังปัจจุบันนี้เนี่ยความโลภได้เกิดขึ้นกงหึ่ว่าความโลภได้เกิดขึ้นแล้วพยายามกำจัดทายถอนละเซ่งความโลภที่มันเกิดขึ้นบ่ให้มันครอบน้ำจิดเห็นในจิตคุณมัวพาบาทเกิดขึ้นแล้วความง่วงเหงาซึมเศร้าเกิดขึ้นแล้วความฟุ้งซ่านลํำการเกิดขึ้นแล้วความต้องเล็กใส่เกิดขึ้นแล้วหู้เห็นตามความจริงแล้วละมันให้ทำทายถอนละเห็นให้มดสิ้นไปเห็นให้บ่มีเหลียเึ่งทำที่ในจิตคุณมัวแล้วนะ นั่นเลยวบาปัญญาสัมปทานเกงความด้วยปัญญาแต่หูว่าเท่าว่าเห็นแล้วสิบอกว่ามีปัญญาปะยังยัง